This is what I'm talking about. Big slow motion action sequence. Let's fucking go.
Let's fucking go.
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพบกันอีกแล้ว ในช่องรีวิวหนังคนรักหนังวันนี้ผมจะมารีวิวหนัง Deadpool Wolverine ก่อนจะไปรีวิวผมก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่องนี้ด้วยนะครับงั้น เราไปเริ่มกันเลยหนึ่งในโปรแกรมหนังฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ย้ายที่คอหนังทั่วโลกเฝ้ารอคอยมากที่สุดในปีนี้ กับความพยายามมากอบกู้สถานการณ์ให้กับวงการหนังซูเปอร์ฮีโร่และนี่ก็คือหนังเพียงหนึ่งเดียวเรื่องเดียวประจำปีนี้ จากค่ายมาเวลสตูดิโอใน Deadpool กับ Wolverine นับว่าเป็นการ comeback กลับมาของฮีโร่สุดเกรียนในรอบ 6 ปีเต็มที่ยัง top form เสมอต้นเสมอปลายจริง ๆ เรื่องราวใน Deadpool Wolverine ว่าถึงช่วงชีวิตของ Deadpool ที่ได้วางชุดสูทแดงเอาไว้มานานหลายปี พร้อมกับใช้ชีวิตธรรมดาเป็นเพียงเวดวิลสัน แต่ปรากฏว่า เขาได้ทราบว่าบ้านเกิดของเขากำลังตกอยู่ในอันตราย จึงต้องเดินทางข้ามเวลามาตามหาวูเวอรีนผู้เหนื่อยล้ากำลังฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของตัวเองมหกรรมการผูกมิตรครั้งใหม่ และยิ่งใหญ่ระหว่างกัน เพื่อปราบศัตรูเป้าหมายเดียวกันของพวกเขาจึงได้เริ่มต้นขึ้น ไม่ต้องสาธยายอะไรมากหรอก เพราะแค่เห็นชื่อการกลับมาผนึกกำลังกันอีกครั้ง ของไรอันเรโนนกับผู้กำกับคู่บุญชอเลวี แน่นอนว่าบันเทิงสุดแสบสันสุดเซาะแซ่แทบจะพรุนต้องบังเกิดขึ้นแน่นอนนี่น่าจะเป็นองค์ประกอบสุดสำเร็จที่ลงตัวมาตั้งแต่ Deadpool ภาคแรกเรื่อยมาจนถึง Deadpool 2แล้วทำไมภาคนี้พวกเขาจะไม่มาร่วมแจมกันอีกที่พิเศษสุดก็คงจะเป็นการได้ตำนานฮิวจ์แจ็คแมนก็รับมาเป็น character ที่แฟนๆรัก และเทใจไว้วางใจ และปล่อยจอยไปกับหนังชุดนี้ได้เลยเพราะมันจะค่อนข้างแตกต่างจากจักรวาลหนังมาเวลที น่าจะเน้นดำเนินเรื่องไปตามเส้นหลักที่ขีดทิศทางเอาไว้แม้ว่าเรื่องนี้ก็จัดได้ว่าเป็นการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในจักรวาลหนังมาเวลและถูกกำหนดทิศทางเอาไว้แล้วเช่นกันแต่คารมขบขันที่คมคายอันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหนังเรื่องนี้ก็ถูกชูขึ้นเป็นไฮไลท์ที่อยู่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด ซึ่งนั่นก็ตอบโจทย์ความบันเทิงถึงขีดสุดให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างดีและ ชอเลวีกับไรอันเรโนนก็ยังกลับมาร่วมละเลงใส่เต็มกับบทหนังภาคนี้อีกเช่นเคยนี่คือภาคที่ 3 แล้วพวกเขาต่างรู้ดีกว่าแฟนหนังของพวกเขาต้องอะไร และอยากจะเห็นอะไรทำให้พากันลงมือใส่อรรถรสให้กับเรื่องราวของหนังเรื่องนี้แบบไม่มีแผ่วบนพื้นฐานของโครงสร้างเส้นเรื่องนี้ยังมีอยู่ถึงจะไม่ได้แปลกใหม่ และชวนว้าวมากนักแต่ระหว่างทางก็เต็มไปด้วย service ที่เซอร์ไพรส์แฟนหนังแบบเหนื่อยกันไปข้าง Deadpool Wolverine คือหนังฮีโร่ที่ใส่เครื่องปรุงออกมาเป็นมหกรรมการแกงแบบหม้อใหญ่ๆ แกงแบบรสชาติจัดจ้านชนิด ที่ยังไม่เคยมีหนังมาเวลเรื่องไหนกล้าทำเช่นนี้มาก่อน ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือความบันเทิงชามโตเสิร์ฟตรงถึงคนดูแบบเต็มๆบอกได้ว่านี่คือหนังที่พวกชอบ spoil อาจจะต้องเหนื่อยกันสักหน่อย ที่จะบรรยายรายละเอียดต่างๆ ในเรื่องนี้แบบเหนือชั้นให้ได้ทั้งหมด อีกทั้งเมื่อมาผสมร่วมโรงกับฮิวจ์แจ็กแมนที่กลับมาเป็นตำนานวูล์ฟเวอรีนอีกครั้ง ยังไงก็ต้องเป็นผู้ชายคนนี้จริงๆ ไม่ว่าเวลาจะผ่านล่วงเลยไป 20 กว่าปีแล้วโลแกนก็ยังเป็นบทที่ติดตัวเขาและติดตาคนดูไปแล้วเคมีของนักแสดงหนุ่มจากแคนาดากับหนุ่มจากออสเตรเลียคู่นี้ ได้เปล่งประกายออกมาได้อย่างเหมาะเจาะบาง ก็ยังมีมุมแผลอาจิ้นให้ สาววัยสมองไหลได้บริหารต่อมจิ้นมัน ไม่เพียงเท่านั้นยังพกทีเด็ดเอาซุกซ่อน เอาไว้อีกเพียบโดยเฉพาะตัวละครสมทบอย่างเอมมาคอริน ร็อบเดลานีเป็นส่วนเสริมที่มาช่วยเติมเต็มให้หนังเรื่องนี้สมบูรณ์ขึ้นพร้อมกับกองทัพดารารับเชิญสุดเซอร์ไพรส์ที่ต้องไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาดวงเอง เพราะนี่คืออรรถรสที่เหมาะเหลือเกิน อีกองค์ประกอบที่ขาดไปไม่ได้เลยในการเป็นหนัง Deadpool ก็คือการสรรหาคัดเลือกเพลงประกอบในหนังเรื่องนี้ ที่ยังคงคอนเซปต์ยียวนกวนประสาทเหมือนเคยแต่ก็นับว่าเป็นการสรรเสริญเพลงดังอมตะในช่วงยุค 90 จนถึงช่วงต้นยุคปี 2000 S ที่บางเพลงก็เป็นเพลงเห่ยๆแต่เมื่อนำมาใส่อยู่ในหนังเรื่องนี้แล้วกลับกลายเป็นว่าช่วยเสริมชีวิตให้กับ Deadpool Wolverine ได้อย่างประทับใจมากยิ่งขึ้น ภาพรวมแล้วเราอาจจะบอกไม่ได้หรอกว่า Deadpool Wolverine คือหนังที่มากอบกู้มาเวลในยุคที่กำลังตกต่ำนี้ เพราะมันก็เหมือนกับเป็นหนังที่มาเบรกคั่นเวลาก่อนจะกลับไปสู่เส้นทางเรื่องหลักของจักรวาลหนังมาเวลแน่นอนเอง แต่ผลผลิตของหนังเรื่องนี้ตอบโจทย์ความบันเทิงได้อย่างแท้ทรู เป็นอรรถรสที่แฟนๆ น่าจะคุ้นเคยกันดี ไม่เพียงเท่านั้นยังกลายเป็นหนังที่ชวนกระตุ้นต่อมคะนึงจิตให้กับแฟนๆ มาเวลได้อย่างถลำลึกไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะความพยายามสดุดีตำนานของอดีตค่าย 20th Century Fox Studio ที่ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกตำนานหนังฮีโร่มาตั้งแต่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก่อนจะมาควบรวมกับดิสนีย์ในปัจจุบันที่มันคือบทสรุปที่ปิดตำนานนี้ลงอย่างจับใจ สำหรับคะแนนผมจะให้อยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 ก็จะจากกันไปผมก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในช่วงนี้ด้วยนะครับงั้นผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ